安心して。私手を出すのが早いんだから。
ปรีเวีย อยู่กับผมนะครับลอมนะครับ ในรายการ HardtobTV นะครับ อ่าอยู่กับเรือ Hornet นะ ซึ่ง บอกเลยว่าอ่า ก็ <laughs> อันนี้ก็ต้องมานั่งแก้เสียงนะเป็น <laughs> National ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็น อ่า เสียงอังกฤษล้วน เออ เดี๋ยวไม่รู้เลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าเรืออะไรลำไหนมีปัญหาอยู่ โอเค ก็เรือลำนี้ อ่า แมตช์นี้ได้บอกเลยว่าเป็น Hornet ที่ได้ปรับการ buff มาเนาะ แค่เพิ่ม damage ให้กับ เอ่อ เครื่องบินอย่าง เอ่อ บี ยี่สิบห้า Doolittle แล้วกันเนาะ ซึ่ง โอเค damage เยอะ แต่เจาะเกราะไม่ได้เพิ่ม มีผลดียังไง ผลดีกับเรือพวกเรือลำเล็กครับ เพราะว่าเรือลำเล็กเนี่ย โอกาสเราทิ้งโดนเนี่ยไม่ได้เยอะนะ น้อยมาก อาจจะโดนสักลูกสองลูกอะไรเงี้ย แต่ damage มันน้อยลง กลายเป็น อ่า damage มันน้อยอยู่แล้ว มันเลย แย่ แต่คราวเนี้ย damage มันเยอะขึ้น ก็โอเค ก็ดีขึ้นไปหน่อย แล้วก็เราเป็น bottom tier ด้วย ซึ่ง bottom tier จะเป็น อ่ะ ก็เรียกว่าแทบจะลำเดียว ถ้าไม่เทียบกับ ดี ดี พวก อ่า ดี ดี กับ บี บี อ๋อ บี บี มีอยู่ โอเค งั้นก็เป็นเหมือน bottom tier สองลำเลย ก็ ดี ดี ใน เป็นการเป็น bottom tier นะ คือแทบจะถูกตัด ตัดหน้าออกเลย มันเป็นแค่ เอ่อ เขาเรียกว่า spotter ship อะ อืม ทำได้แค่นั้นเองครับ ครับ เราเข้าไปโจมตีไม่ได้นะ คือเริ่มมาเนี่ยเราใช้ เอ พี Bomber แน่นอน แต่เราเข้าไปโจมตีไม่ได้ ข้อดีของเครื่องบินสาย เอ่อ ไม่ Hornet นะ คือเหมือนกับ Yorktown ตรงที่ว่าเป็นคลาสเดียวกันเนาะ ก็เลยสามารถที่จะเล่น Adapt แบบ เอ่อ อยากจะเล่นเครื่องบินรีเร็ว หรือเครื่องบินแบบ เอ่อ เล่นสาย scout เอ้ย เรียกว่าสาย อืม สาย scout ก็ได้ครับ scout ในที่นี้หมายถึง เอ่อ เรียกว่าตัวเองแบบ ถ้า detect ต่ำๆอ่ะ แล้วไปเล่นแทนอะไรเงี้ย ทำได้ครับ โจมตีไปที่เวเนเซียนะ ฝ่าดง เอ เอ ไปเลย ได้ Citadel มาสองลูกนะฮะ แล้วก็เพนหนึ่ง แล้วก็โอเวอร์หนึ่งนะ ตรงนั้นจะมี เอ่อ วาดิสบัตโตที่เป็น tier แปดเนาะ ซึ่ง เอ เอ ก็แย่ด้วย แล้วก็มีมอนตาน่า แล้วยามาโตะด้วยที่อันเนี้ย เอ เอ จะอันตรายหน่อย โดยเฉพาะมอนตาน่านะ ที่บอกว่า scout นี่จะ scout ยังไงเหรอ ก็คือพวกเรือลำใหญ่อย่าง บี บี เนี่ยใน tier สิบนะครับ พวกคุณเธอเนี่ยจะมีค่า detect ทางคลื่นอากาศเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ถ้าหากอัพต่ำสุดนะ อ่า ซึ่งเราสามารถบินตรวจหาแล้ว spot เจอได้ โดยที่เครื่องบินเรายังไม่โดนเจอ เพราะว่าเราจะเหลือ เก้า กิโลเอง อ่า ทำให้เราสามารถเป็น scouter ได้ด้วย เป็น spot ได้ด้วย แล้วก็ยัง เอ่อ เข้าแนบเพื่อโจมตีศัตรูแบบระลอกแบบต่อเนื่องได้ดีด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องประคองเครื่องบินให้ดีนะ เพราะว่าดูลิตเติ้ลเนี่ยก็เป็นอาวุธหลักเรา ซึ่งเราจะต้องใช้เนี่ยก็ใช้แค่ยามที่มีปัญหาหรือ ยามที่คิดว่าเราเข้าไปโจมตีได้เปรียบสุด เพราะว่าเคลื่อนที่ช้า เราต้องเข้าไปแนบตัวด้วยครับ เป็นข้อดีนะ ซึ่งตอนนี้ศัตรูเขาเป็นพวก เอนเลด อยู่แล้ว เพราะงั้นเราเลยไม่ต้องเคลื่อนเรือก็ได้ครับ ได้ต่อมาสี่ลูกจากบาดิสวาโต้นะ สวีเฟนไปแล้วนะ ง่ายเลย จริงๆเมื่อกี้อยากจะเอาดูลิเติ้ลไปโจมตีสวีเฟนนะ แต่คือพอหยิบพอกลับมาที่เรือคือเห็นแบบหืมไปเกลี้ยงแล้วอะเลือดอะ ก็เลยไม่จำเป็นละ แต่ตอนนี้เราเจอชิมาคาเซะอยู่ตรงเขาเรียกว่าตรง สอง เอ เอ้ย สอง บี ซึ่งจากการคาดคาดเดาผมนะ คุณเธอจะไม่บุก คุณเธอจะต้องวักกลับนะ จะวักกลับแบบแบบที่เอ่อชิมาคาเซะแจ้งแบบนั้นแหละ คือรู้อยู่แล้วแหละครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ เราบินมาอย่างเงี้ยเรารู้แล้วแหละอ่า ควันไปทางด้านขวา แปลว่าคุณเธอออกขวาไปเรื่อยๆนะ ออกขึ้นนะ ขึ้น A ตอนเหนือของแมปไปเลย ยาวเลย ตอนนี้เห็นผมแล้ว หมายถึงชิมาเห็นเรือเครื่องบินผมแล้ว แปลว่าออกมาจากควันมาแล้ว ไม่ได้ออกซ้าย แปลว่ายังขึ้นเหนืออยู่ นี่ฮะจะให้ดูนะว่า damage เราเท่าไหร่นะ เพื่อนยิงมานะ
ちゃっちゃとやっちゃえ。
ปิดไปเลยนะ ห้าลูกนะ
Enemy destroyer sunk.
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่คิวไม่ได้นะ อาจจะเฉยๆนะ แล้วก็ เอ่อ เครื่องบินดูลิตเติ้ลเนี่ยเป็น drop แบบ level เนาะเหมือนอังกฤษ เพราะงั้นการ drop จากข้างหลังอ่ะจะดีสุดครับ ถ้า drop จากข้างหน้าเนี่ย โอ้ยากแน่นอน คิดคิดง่ายครับว่าเราค่อยๆปล่อยไปทีละลูก ถ้า drop จากข้างหลังเนี่ย เราไปเลยหน้าเขานิดนึงก็จะโดนใช่ไหมอ่า คิดคิดตามคิดตามทันไหม ลองลองทำ ลองทำมุมแบบเหมือน เอ่อ ของ สูงๆอ่ะล้มใส่อะ ตรงโคนอ่ะ ถ้าอยู่ตรงโคนอ่ะ ยังไงก็โดนใช่ไหมโดนง่าย โดนเร็ว ถ้าสมมติว่าศัตรูและเราโจมตีจากด้านหน้านะ โอเค ต่อใช่มา ยี่สิบกิโลนะ โดนเรานะ อือหือ
ここで倒れるわけにはいかないっしょ。
ยังไม่โดน detect นะ คือศัตรูปล่อยมาแบบ มุมดีมาก โอเค มาโจมตีที่ยามาโตะนะ เมื่อกี้ไงต่อนะ อ๋อใช่ ลอง คำนวณว่าเราโจมตีจากแนวหน้านะ คือไอ้ตรงโคนอ่ะ ช่วงแรกอ่ะ จะตกถึงน้ำก่อนนะ แต่ถ้าหากเราปรับให้เออโดนโดนถึงเรือเนาะ ตรงปลายทางจะไม่โดนครับ เพราะว่าศัตรูไปแล้ว ยิงไปนะ ได้ Citadel มาสามนะ pen หนึ่งแล้ว over หนึ่งนะ สยองนะ ยามาโตะเมื่อกี้น่าจะสะดุ้งอยู่นะ โดนไปหนึ่งหมื่น up เลย ตอนนี้ค่อนข้างจะ จริงๆ replay เนี่ยค่อนข้างจะแย่หน่อยนะ เพราะว่าอยากได้เสียงแบบ original ซึ่งมันไม่ได้ ผมก็เลยรู้สึกเซ็งอยู่ เสียง แอคไวเกอร์ที่เลือกไว้ อืม เซ็งเลย ไปที่มอนตาน่า ได้นะ เราโจมตีจากด้านข้างได้นะครับ หรือเฉียง หรือจะด้านหน้าก็ได้ อาจจะด้านหลังก็ได้ ด้านหน้านี้ ข้อห้ามนะ เป็นไปได้อย่าทำนะ สองหมื่นห้านะ เกือบสองหมื่นหกนะ ผมจะพยายามตีจากข้างหลังแล้วก็ข้างๆนะ ข้างหน้าเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย ผมไม่ทำนะ เพราะว่า เอ่อ เครื่องบินอ่ะ เขา เอ่อ คุณเธอเป็นวงกลมก็จริง แต่มุมด้านข้างอ่ะมีโอกาส แบบด้านข้างแบบไปจนเฉียงไปเลยอ่ะ มันจะมีโอกาสที่โดนมากขึ้น ด้วย อืม ก็ลองหามุมแล้วกันนะ มันแค่ feel feel ของผมแล้วกัน ไอ้ที่การปล่อยแบบเฉียงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ตรงๆกับศัตรู อืม ดี เอ็ม อยู่แถวนี้นะ ซึ่งเราไม่รู้ เยามาโตะเปิด เอ่อ เครื่องบิน fighter นะ จริงๆ ถ้าไม่มีเครื่องบิน fighter เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำ drift โชว์นะ drift เครื่องบิน drift ต่อเนี่ยโชว์ อันนี้วาดิสวอสโตฟก็ อยู่แนวนอกด้วยนะ คือที่ต้องอยู่ตรงนี้ผมทราบสาเหตุนะ เพราะว่าระยะยิงของเธอเนี่ยสั้นพอตัวประมาณ สิบเก้า กว่าๆนะ อืม โอ้สิ่งยิงใกล้ๆเซนวิเซนต์ ได้ต่อมาสี่ลูกนะ น้ำท่วมสองนะ วาดิสบอสโตฟนะ โดนนะ คือทราบทราบเลยครับว่ามีเนี่ยเรือ จิรัสเอ้ยไม่ใช่จิรัสยุเอ่อ
All stations, reporting the position of a strategic target.
อาซาชิโอโอ้ย ไม่ทำไมไม่ไปอ่านวะ เรืออาซาชิโออยู่ตรงแถวนี้แหละ แต่เรา ไม่ได้หยิบเครื่องบินไปสอดแนมนะ ไม่ไปดู เราเน้นโจมตี เพราะว่าหนีก็หนีเถอะครับ โอเวอร์สามแล้วก็เพนหนึ่งนะ ได้มาวันสองพันสองนะ แย่ฮะเพราะว่าเป็นเรือลำเล็กด้วยแหละ แล้วก็ถ้าจะทิ้งต้องทิ้งประมาณตรง island แต่โอเคกว่า แล้วก็ ถ้าหาก Citadel ไม่ได้กว้างแบบ ขอบแบบกว้างจากขอบหนึ่งไปถึงขอบหนึ่งก็คือจะยากด้วย มันก็โดนไปโดนขอบขอบเรือเนาะ ซึ่งถ้าขอบเรือเนี่ยก็จะผ่าน Citadel ไม่โดนเลย อ่าวอดิบอสโตฟนะ ไม่ไม่เลิกสบถนะ ปล่อยไปเนี่ย ผมไม่แคร์อยู่แล้ว บินมาหาสเกลหานะว่า เอ่อ ชิมาอยู่ไหน แต่คราวนี้เราไม่ไม่เจอนะละแวกนี้แปลว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย โอเคเจอแล้ว เมื่อกี้คิดว่าถ้าหากไม่เจอเนี่ยจะมาถึงเวเนเซียเนี่ยก็ตีเวเนเซีย แล้วก็เดาว่าศัตรูน่าจะอยู่เป็นโซน A โซน A โซน B โซน C อยู่แล้ว อ่ะเห็นไหมจากมุมข้างนะ แล้วเขาเลี้ยวอย่างนั้นนะ ก็เลยโดนไปสามลูกนะ เจ็ดพันแปดนะ ต้อง เอ่อ ต้องไปเคลียร์นะ เพราะว่า ยามาโต้หันหลังแบบ full ไปเลยอะแบบตั้งตรงไปเลยทำให้ยิงได้แค่ main หลัง แล้วก็จริงๆอาซาชิโออยู่ขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องต่อนะเพราะว่า ตอร์ปิโดเนี่ยยี่สิบกิโลก็จริงแต่ถ้าเราเคลื่อนที่ตลอดเวลาเราก็จะไม่โดน ปลอดภัยเรียกว่าปลอดภัยเลย โอเคไปเครื่องบิน fighter อีกรอบนึงไม่สนใจแล้วตอนนี้ผมไม่สนแล้วนะ ผมจะ drift เลยนะอ่า
Torpedoes astern.
Air brake นะแล้วก็ใช้ Repair Party ของเครื่องบินนะ โจมตีรีบกลับเลยอย่าไปชิดเกินไปอะเราต้องเรารู้ตำแหน่งปุ๊บแล้วก็โอเคละ ตอร์ปิโดมานะ แต่ไม่โดนเรานะไปเหลื่อมไปทาง เครื่องบินกลับได้สามลำนะจากจากแปดนะแล้วก็ตอน สู้กับ เอ เอ ก็เหลืออยู่เจ็ดด้วย ก็อืมก็ถือว่า ถ้าใกล้กว่านี้ก็คืออาจจะไปเยอะกว่านี้ด้วย เพราะอัด เอ เอ ด้วยแหละ อืม เปิดเครื่องบิน fighter ให้กับเรือใน site B นะ กันไว้นะ จริงๆคาดหวังอยากเห็นยามาโตะตรงนั้นได้แหละแต่ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร ยักษ์ทาวสโมกด้วยแหละ อืม ตอนนี้ผมบินมาเพื่อหาอาซาชิโออย่างเดียวนะ ไม่ได้อะไรเลย ควันยังไม่หายนะกลับไปเช็คก่อนนะ เวเนเซียก็ควันให้ตัวเองผมก็ตีไม่ได้ทางเดียวคือ spot อาซาชิโอ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคือเพื่อน ping แบบไล่ ping ด้านบนไปเรื่อยเลยกองบนไปเรื่อยเลย คือแบบอืม โอเค ผมบินมาขนาดเนี้ยยังไม่เจอ จนแต่อยู่ในระยะนี้แหละระยะเก้ากิโลผมนี่แหละ เก้ากิโลเครื่องบินเนี่ย แต่ไม่ได้อยู่ทางเปิดที่เปิดทางเรือนะ ก็แปลว่าอาจจะอยู่ตามหลังเขาอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรไม่สนใจละ แล้วซิทเทลหนึ่งแล้วโอเวอร์หนึ่งนะพอนะตอร์ปิโดมานะ ตอนนี้ถ้าจะผ่านมาโดนผมนะนะลูกนั้นนะ โดนลูกหนึ่งนะ
ここで。
倒れるわけにはいかないっしょ。
เนี่ยบี บี มากระจุกอยู่ตรงเนี้ย คือ ผมไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะ ไม่รู้เลย คือกลัว น่าจะกลัวอาซาชิโอะจนมาหลบอยู่เงี้ย คือยิ่งอยู่หลัง ยิ่งอยู่แบบใกล้เขานี่คือยิ่งเป้านิ่งเลยนะ พยายามอย่าอยู่ใกล้เขาครับ เจอ เจอพวกเรือตอนะ ออกห่างหรือหันตรงแค่นั้นพอครับ อย่า อย่าใกล้เขา ใกล้ภูเขาไม่ได้ช่วยครับ ใกล้ภูเขาช่วยแค่การยิงเท่านั้นนะ ตอถึงแม้ว่ามันจะกันช่วงน้ำตื้นนะ แต่คือถ้าถ้ามันผ่านมาได้ก็เราก็เป็นเป้านิ่งอะ เพราะเราจะติดโซนน้ำตื้นแทน บินไปนะ ไม่โจมตีเวเนเซียนะ เป้าหมายผมอย่างเดียวตอนนี้คือไปตียอดยอดทาวนะ
Problem solved, sir.
ยามาโตะปิดมอนตาน่าไปนะ ยามาโตะอยู่ตรงเอ่อ หนึ่ง เจ นะ เจอยอร์กทาวน์แล้วนะคุณเธอเปิดเครื่องบิน fighter นะ คือไม่เป็นไรนะ เราสามารถจะ เอ่อ อ้อมไปด้านข้างหน่อย ไปมุมที่คิดว่าตีได้ เร็วที่สุด Engine Boost นะ เร่งความเร็วหน่อยนะ ตรงนี้ยังไม่โดนเครื่องบิน fighter นะ ตรงนี้โดนได้แล้ว ชุดก็โจมตีได้หกลำอยู่ดีอะ หนึ่งหมื่นเก้านะ ได้ Confederate มาเลย พอยเรานำเกินไปนะ ตอนนี้ <laughs> ได้แค่ฟาร์ม damage แบบเล่นๆเหมือนเมื่อกี้นะ อืมก็ไปที่ลูซิลรอบหนึ่งนะ อันเนี้ยเห็นนะว่าลูซิล เอ้ยไม่ใช่ลูซิลสิ ลูซิลอะไรล่ะ โถ จำผิดเลย อ่า ไปหาที่ยอร์กทาวน์อีกรอบนึงนะ คือเห็นว่ายอร์กทาวน์เนี่ยเปิด smoke ให้ตัวเองนะ พอหยิบ bomb มาอย่างเงี้ย เปิดให้ตัวเองแน่นอน ชิมาคาเซปล่อยตอร์ปิโดไปนะ ไปที่ อ่า เวเนเซีย
Fighter returning to ship.
เวเนเซียปิดมอสควาไปได้นะ ซื้อเวลาได้อีกนะ Engine Boost ในงานนะ อ่ะ ยอร์กทาวน์เปิดเครื่องบิน fighter นะ แล้วก็เครื่องบิน fighter ของจากเรือก็มาแล้วด้วย เปิด smoke อะ ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ ฮิตสี่นะ แต่ damage ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้ประมาณ สี่พัน ด้วย ก็ชนะไปนะ
すっきりとした大勝利。指揮官は、いい感じで汗かいたでしょう。
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็สามารถสนับสนุนเป็นกำลังใจพวกเราได้ที่ Tipme นะ ลิงก์ข้างล่างอยู่เลยนะครับ ไว้เจอกันครับ